จุดประกายความฝันให้ยิ่งใหญ่ ก้าวต่อไป ด้วยใจ ที่มุ่งมั่น ยื่นมือขวาประสานมือ ร่วมเดินสร้างฝันคงสักวัน ฝันนั้นกลายเป็นจริง หากมีลม หายใจ ใจต้องสู้ ให้มันรู้ ว่าเราก็ทำได้ อาจจะท้อ บางครั้ง ให้เราปรึกษาอัพไลน์ไม่มีใคร ข้างกายขอจงอย่าหวั่น จงสร้างฝัน ของเราให้เป็นจริง เชื่อในสิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเทกายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ หากมีลม หายใจใจต้องสู้ ให้มันรู้ว่าเราก็ทำได้ อาจจะท้อ บางครั้ง ให้เราปรึกษาอัพไลน์ไม่มีใคร ข้างกายขอจงอย่าหวั่น จงสร้างฝัน ของเรา ให้เป็นจริง เชื่อในสิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเท กายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ จงสร้างฝัน ของเรา ให้เป็นจริง เชื่อในสิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเท กายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ จงทุ่มเท กายใจ สู้ไปเพื่อชัยชนะ สิ่งที่ฝัน จะได้มา ขอเพียงตั้งใจ
เอามันนี่เอาอย่างเอาบอกลูกไปนอกที่มาสวยทะละนางมางามทะละนอนทะละนอนมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไม่รอต้องการเอาบอก เอาไหมเอาเปล่าเขาหาผู้สูงยาวหาตาปากปากปากตาซอยสมุนไหนหลังคอย ก่อน ก่อนเฮ็ดจะไม่สิก่อนก่อนเที่ยวที่งานก่อนมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไป เอาไม่รอทำตายเอาได้พอแล้วนะเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟโยกโยกจะมาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้ว ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปบางยังเด้อ
ตอนท้ายจะให้เรียกว่า ให้ อ่าสุดยอด
ก็คือท่านอาจารย์ไพโรจน์โรจนประภาพันธ์ค่ะ ค่ะและก็ดิฉันก็จะขอพูดนะคะไม่ยาวสั้นๆนะคะในเริ่มต้นนะคะครั้งแรกที่ท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัตินะคะท่านได้แนะนำนะคะ โทรมานะคะท่านโทรหาอาจารย์ไพโรจน์นะคะเป็นสิบสิบรอบเลยนะคะอันนี้ขอให้ทุกท่านเอาไปเป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่าท่านโทรมานะคะอาจารย์ไม่รับนะคะเพราะตอนนั้นเหมียวดูแลแม่ติดเตียงมาจะสามปีแล้วนะคะเราคิดว่าเราจะไม่ไปทำอะไรอีกแล้วเพราะว่าเราจะต้องดูแลแม่เราไปตลอดแม่เดินไม่ได้นะคะใส่แพมเพิร์สทุกอย่างเราต้องทำให้หมดเลยนะคะก็เลยไม่คิดจะไปวิ่งเครือข่ายอีกนะคะก็ตอนนั้นนะคะเข้าไปเรียนออนไลน์ต่างๆขายของใน TikTok บ้างอะไรบ้างนะคะเพื่อที่เราจะดูแลแม่ได้นะคะในวันหนึ่งนะคะประธานโทรมาอีกนะคะครั้งสุดท้าย อาจารย์ไพโรจน์ก็บอกว่า ท่านประธานโทรมา เดี๋ยวก็เลยนะคะบอกว่าลองรับท่านดูซิว่าท่านมีอะไรนะคะก็เลยได้คุยนะคะคือวันนั้นนะคะเรามาคิดดูนะคะถ้าเราปิดกั้นโอกาสในวันนั้นนะคะเราจะไม่มีวันนะคะที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะก็ขอเสียงปรบมือแรงๆดังๆให้ท่านประธานเอกสรวิทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็ทุกท่านได้เข้ามาในนี้นะคะเหมียวคิดว่าทุกท่านนะคะก็เป็นบุญสัมพันธ์กันนะคะเพราะว่าเหมียวกับอาจารย์ไพโรจน์นะคะเราเคยอยู่ เอส เอ็ม ซี มาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะคะเราออกไปแล้วค่ะเราออกไปแล้วนะคะเราตัดสินใจไม่ไปต่อกับ เอส เอ็ม ซี แต่ว่าเรารัก เอส เอ็ม ซี ตลอดมาเห็นใน Facebook เห็นอะไรติดตามท่านประธานเอกอยู่ตลอดเวลานะคะเห็นการเคลื่อนไหวทุกอย่างนะคะเหมียวบอกได้เลยว่าการที่เหมียวมาทำ เอส เอ็ม ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะสิ่งแรกที่เหมียวมีนะคะก็คือเชื่อมั่นท่านประธานเอกว่าท่านเคยทำยิ่งใหญ่มาแล้วนะคะขอเสียงให้ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้เหมียวเชื่อว่าทุกท่านจะต้องยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะคะเพราะว่าตั้งแต่เราทำเครือข่ายมานะคะเหมียวกับอาจารย์ไพโรจน์เราไม่เคยประสบความสำเร็จเหมือนกับที่นี่นะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำทุกท่านในห้องนี้ด้วยค่ะ ค่ะก็ดีใจนะคะได้มาพบผู้นำนะคะที่เก่งๆหลายท่านไม่เคยเจอที่ไหนนะคะที่เข้าไปในบริษัทแล้ว มีนะคะทีมงานนะคะแล้วก็ผู้นำทุกท่านที่ เราได้มารู้จักกันทีหลังอย่างเช่นเจจูนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเจจูหลานหมูด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็ ก็ขอบคุณนะคะผู้นำทุกท่านท่านอาจารย์กิตลาภวรรณปเกนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะอาจารย์อาจารย์ตื่นเต้นนะคะพี่ระยะยิ่งเสนียนนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะผู้นำทุกๆท่านในห้องนี้นะคะทีมบุรีรัมย์ด้วยกันนะคะค่ะเหมียวก็ขอแชร์ประสบการณ์แนะนำตัวเองเท่านี้นะคะขอสวัสดีค่ะ
มนัสชัยมนัสชัย มนัสชัยก่อน คิดไม่ออกบอกมนัสชัย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนประธาน เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติค่ะ ท่านรองจงรักมุขวันโนค่ะ ดิฉัน Double Diamond มนัสชัยธรรมพิทักษ์ค่ะ ผู้แนะนำผู้แนะนำคือ Diamond ละไมพินโยค่ะ upline มีไว้ให้แซงค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาต่อไป ได้แล้วได้แล้ว
เอาคลังบุรีรัมย์พูด
ดังกว่าดัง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 
เรียนท่านประธานสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติ ท่านรองจงรักมุขวันโน และผู้นำทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ทั้งเก่าและใหม่ท่านที่ไม่เคยเห็นหน้าและไม่และก็เคยเห็นหน้าบ้างก็มีค่ะค่ะดิฉัน Triple Diamond สุธิดาสงฐานค่ะ เป็นเจ้าของคลังบุรีรัมย์นะคะ
เอ้
ค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้แนะนำให้รู้จักบริษัท เอส เอ็ม ซี นะคะ ก็คือไดมอนด์สุจริตพรหมวาทนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ ผู้แนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะดิฉัน ประทับใจในตัวสินค้า เพราะว่า มีความรู้สึกว่าสินค้า ทำให้สุขภาพของดิฉัน ดีค่ะ คือจากที่ ทำงานหนักเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยได้ได้กินสามทหารเสือ แล้วก็ น้ำหนักก็ลดลงนะคะ เพราะว่า มันทานไปแล้วรู้สึกน้ำหนักมันหายไปนะคะ ก็รู้สึกเสียดายบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรขอขอยอมยอมเสียสละค่ะ ส่วนนี้ส่วนมันเป็นส่วนเกินนะคะ ค่ะวันนี้ฉันก็ดิฉันก็ดีใจ กับทุกๆท่านนะคะที่ได้มา ในวันนี้ ค่ะต้องขอบคุณท่านประธาน ขอบคุณทีมงาน บุรีรัมย์ทุกท่านนะคะ และก็ทีมงานทุกทีมงานเลยค่ะ ที่ไม่ได้กล่าวถึงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราก็จะได้ยินครับโชว์
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ค่ะขออนุญาตนะคะก็คืออาจารย์สุภางรัชดานะคะท่านเป็นหลานของแม่สมนึกนะคะที่นาคพงศ์นะคะที่อยู่นางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะที่ช่วงที่เหมียวมาลุยงานที่บุรีรัมย์นางรองนะคะก็คุณแม่เดี๋ยวให้ท่านเป็นคนเล่าให้ฟังนะคะคุณแม่สมนึกนะคะที่เดินตัวโค้งงอแล้วก็ทานไปแค่สองชั่วโมงนะคะยืนตรงได้นะคะขอขอเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ กราบเรียน ท่านประธานเอกสรวิทย์ศิริวิทย์สมบัติและสวัสดีครอบครัว เอส เอ็ม ซี ทุกท่านค่ะ ดิฉัน สุพังรัชดาชาติพิพัฒน์พรเป็นคุณครูเกษียณครบสองปีนะคะเอ่อเขาฉายาทางธุรกิจที่เขาเรียกเรียกก็คือครูสาวเริ่มแรกก็ต้องขอขอบคุณ เอ่อคุณเหมียวแล้วก็คุณไพโรจน์นะคะที่ได้ชงชาให้ดื่มครั้งแรกประมาณเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาชงแล้วก็ดื่มแล้วก็ยังยังไม่อะไรนะคะจนกระทั่งว่าตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นก็เลยนำนำคุณแม่ อายุแปดสิบห้ากับคุณอาบ้านใกล้ๆกันนะคะแปดสิบสี่ไปจะนำไปทานก๋วยจั๊บนะคะ ก็ซึ่งเป็น center ของอาจารย์เพื่อนกันนะคะอยู่ที่นางรอง ก็ท่านก็ชงชาให้ท่านทั้งสองดื่มแล้วก็โกโก้ด้วย ทราบไหมคะว่าหลังจากสองชั่วโมงซึ่งแม่อายุแปดสิบห้าก็เป็นเส้นเลือดตีบในสมองเดินไม่ได้เหมือนแต่ก่อนไม่คล่องเหมือนแต่ก่อนแม่กับ อาก็เดินจูงมือกันเข้าไปแล้วอานะคะเขาจะเดินตัวงอเหมือนกุ้งอะค่ะพอหลังจากนั้นสองชั่วโมงก็พากลับนะคะพากลับบ้านก็แวะเยี่ยมคนป่วยเป็นมะเร็งแต่ ก็ยังไม่กล้าบอกอะไรเขาว่ามันจะดียังไงเนาะได้เล่าเล่าเฉยๆหลังจากนั้นพอเดินกลับมาที่รถนะคะเราเดินมาถึงรถก่อนเราเดินคล่องกว่าเขาเข้ามาถึงหน้ารถเราอะค่ะแล้วเขาก็ตะโกนนะคะว่า หลาน <laughs> คุณนางรองเนาะเนี่ยอา อาอาเดินได้แล้วยืนตรงได้แล้วจากที่งองออย่างเงี้ยค่ะ ก็ยืนตรงได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มตกใจนะคะว่าดีใจดีใจขณะถอยรถทางก็แคบๆรถก็ไปชนต้นไม้อีกนะคะท้ายรถก็ตอนนั้นก็ยังไม่สนใจอะไรส่งมาถึงบ้านนะคะแกก็ยืนนะคะ ยืนกับระเบียงที่เป็นเหล็กกั้นเราอ่ะแกก็ยืนฉงนว่ามันแกยืนได้ยังไงงงงงตัวเองนะคะเราก็แอบถ่ายรูปไว้ตอนแกยืนหันหลังด้วยนะทีนี้หลังจากนั้นก็โทรบอกท่านอาจารย์ไพโรจน์น้องเหมียวน้องเหมียว เนี่ยมาด่วนเลยมาด่วนเลยอาแกยืนตรงได้แล้วอะไรเงี้ยน้องก็เล่าบอกจึงได้เป็นคลิปเท่าที่เห็นในในกลุ่มนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วสำหรับเจ้าตัวนะคะ คือสินค้าก็ไม่ใช่ว่าจะรู้จัก เอส เอ็ม ซี เลยทีเดียวก็รู้รู้จักกันมาเรื่อยๆนะคะอะไรดีก็หยิบใส่ปาก เอ่อเมื่อวันก่อนก็ไปโรงพยาบาลเหมือนกันแต่อันนั้นมันมันเป็นความเสื่อมเรื่องเข่า ฉีดฉีดหัวเข่ามาสองเข็มแล้วเมื่อวันที่สี่ครบสามเข็มเนาะเอาใบนัดให้น้องเหมียวดูว่ามามาไม่ได้นะวันที่สี่ที่ผ่านมา เราก็บอกหมอหมอคะมันไม่หายแล้วนี่เนี่ยเพราะว่า เพราะว่าสองเข็มไปแล้วมันยังเฉยๆมันยังหนักมันยังตึงมากเลยเข่าเสื่อมค่ะคุณเอ็กซเรย์ดูอะค่ะทีนี้หมอเจาะน้ำเสียออกให้หน่อยได้ไหมมันมีมันเหมือนมีน้ำเสียคือความรู้สึกของเราเรารู้ตัวตัวของเราเอง หมอก็เลยดูดดูดน้ำเสียออกมาดูดคล้ายๆกับน้ำเหลืองเสียนะคะทราบไหมคะฉีดเข็มที่สามเต้นได้ค่ะ แล้วแล้วไม่ใช่ว่าเต้นได้แค่จากหมอนะคะคือตื่นเช้ามาถ้าไม่มีตัวช่วยพยุงนะคะตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาน่ะน้ำชาน่ะกิจวัตรประจำวันค่ะคือต้องชงชาใส่เหยือก แล้วก็สองซองค่ะไม่ใช่ซองเดียวนะคะ ดื่มแบบข้นๆทุกวัน และตลอดวันด้วยทุกเช้าเลยค่ะแล้วก็ที่หุ่นเพียวๆอย่างนี้นะคะอายุหกสิบสองแล้วนะคะ คือคือก่อนหน้านี้มันไม่ใช่อย่างนี้ค่ะมันแปดเกือบแปดสิบทราบไหมคะมันลดเหลือเจ็ดสิบลดเหลือหกสิบเก้า หกสิบเจ็ด หกสิบห้าณเวลานี้หกสิบสามค่ะ ซึ่งโรคอย่างอื่นไม่มีนะคะตอนนี้ก็หายปวดเข่าแล้ว มีความรู้สึกตัวเองละลิกละลีมากเลยวันนี้เพราะดีใจดีใจตรงที่ว่า หายแล้วป่วยแล้วอย่างอื่นไม่มีโรคอะไรเลยก็ถือว่าชีวิตนี้มันเป็นเหมือนกับว่าโบโบราณที่บอกว่าอโรคยาปรมาลาภา แล้วแล้ว แล้วแล้วจะเล่าว่าโรงพยาบาลเมื่อวันที่สี่ที่ไปอะค่ะ รถไม่มีที่จอดตะเวนสามรอบสี่รอบและคนมันล้นโรงพยาบาลทราบไหมฮะ เก้าอี้ก็ไม่มีให้เรานั่งเราต้องไปนั่งตามระเบียงเกาะเหมือนเหมือนนกเกาะราวที่มันนั่งเป็นแถวๆน่ะสงสารตัวเองมากฉันไม่อยากป่วยไม่อยากป่วยแล้วและจะอยากบอกทุกคนเลยว่า ระบบเลือดเหมือนที่ท่านอาจารย์ไพโรจน์พูดไปนะคะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหลวในร่างกายของเราก็คือเลือด ถ้าเลือดเราดีเห็นไหมคะถ้าหมอไม่ดึงเลือดเสียออกจากเข่าจะเต้นอย่างนี้ไม่ได้เพราะฉีดไปแล้วสองเข็มอันนี้มีมีความจริงและมีประวัติด้วยหมอคะทำไมมันไม่หายจนได้เอาเลือดเสียหรือน้ำหนองเสียน่ะออกไปถึงได้งออย่างนี้ได้ค่ะปกติยกนี้ไม่ได้ค่ะโอ้ยโอ้ยลงบันไดนะคะต้องเป็นเท้าชิดเลยค่ะ เท้าชิดนะคะถึงลงได้แต่ตอนนี้ฝึก เนี่ยลงได้เมื่อกี้ก็ก็ฝึกลง เชื่อไหมคะเชื่อมั่นในชาสีมาเหลือเกินเชื่อเชื่ออย่างสุดหัวใจ และ ทราบไหมคะว่า ไม่ได้บอกใครอะไรมากมายแต่แต่ ให้ท้าพิสูจน์ด้วยการดื่มการกินของสมาชิกปากต่อปากเวลาไปวัดนะคะเขาจะเห็นเรานะคะนุ่งผ้าถุงและเสื้อขาวซึ่งซึ่งเสื้อมันยาวมันมาไว้ข้างนอกไม่ได้มันไม่ขี้เหร่ก็เอาผ้าถุงเนี่ยเขาจะเห็นเราเขาจะมองเราทำไมสาวขึ้นไม่เห็นรู้จะแก่ และทราบไหมคะว่าตอนนี้คนแก่แถววัดนะคะ ที่มาวัดอ่ะสั่งกันคนละสี่กล่องบ้างชาสองบ้างวันนี้ก็มีคนฝากมาซื้อค่ะเมื่อครั้งก่อนก็สี่กล่อง ปากต่อปากก็คงจะ บอกไปเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดเพราะเชื่อมั่นแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะบริษัท เอ เอ็ม ซี ขอบคุณท่านประธาน เอกนะคะที่ซึ่งแต่ก่อนก็เคยคลุกคลีแล้วก็เคารพรักท่านในเรื่องเอ่อน้ำเอนไซม์เนาะน้ำเอนไซม์แล้วก็น้องเหมียวกับคุณไพโรจน์ ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก่อนๆมาแล้วเหมือนที่ได้กล่าวไปก็ต้องขอขอบพระคุณมากก็ ขอทุกท่านสุขภาพดีมีสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ
ตอนนี้ตอนนี้
ไพโรจน์
ขออนุญาตทุกท่านนะครับ ขออนุญาตทุกท่านไม่ได้ยินครับ หมดไฟหมดไฟ เปิดแล้ว ขออนุญาตทุกท่านนะครับผมมี ได้รับสัญญาณ มาจากข้าง ข้างหลังว่าหมดเวลาครับ เพราะฉะนั้นคนที่รอจะพูดเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปพูดข้างนอกครับ ไปพูดข้างล่างนะครับทีมงานบุรีรัมย์ผมพูดเก่งทุกคน พูดคล่องทุกคน สินค้ารู้ละเอียดแผนนี้ถามข้อไหนข้อไหนตอบได้ทันทีเลยครับ เพราะจริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริงจริงอ่านี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ผมเนี่ยเออผมฝึกมาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เรามีพลังครับ พลังอะไรใหญ่ที่สุด ความจริงความไม่จริงก็ไม่เท่าพลังความเชื่อครับ ความพลังความเชื่อ มันจะมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ มากกว่าพลังใดๆหากท่านมีพลังความเชื่อ อย่างศรัทธาสินค้าของ เอส เอ็ม ซี วันหนึ่งไม่นาน พลังแห่งความเชื่อของท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจจะดึงดูดผู้คนที่อยู่เขาเรียกว่านาบีผีเสื้อโบยบินทั่วไทยทั่วโลกทุกโรคปวดข้อปวดเข่าปวดหัวปวดตัวไมเกรนความดันเบาหวานภูมิแพ้สะเก็ดเงินนิ้วล็อกอัมพฤกษ์ไซนัสลดพุงลดโรคลดอ้วนเชิญเชิญเชิญผู้หญิงจะไม่หยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้กระตัง เชิญเชิญมาค่ะเปิด สวัสดีครับ